สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามา ชมหรือบอกวิธี การทำร่องน้ำหรือทำที่ระบายน้ำ ตาม ไร่ตามสวนของผมนะครับ อันนี้ จะเป็นการถ่ายร่องน้ำออกแบะออกซ้ายขวานะครับเลาะถนน ที่ทำแบบนี้เพราะว่าที่ด้านบน น้ำจะไหลลงมาตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยต้องทำร่องน้ำไว้ รอบแปลง อันนี้เป็นคลิปเก่านะครับ จากก่อนที่ผมหยอดข้าวโพด ที่ผมทำรุ่นไป อันนี้ก็เป็นคลิปเก่าผมก็ ถ่ายไว้นานแล้วเพิ่งจะได้เอามาลงครับ ก็จะมาบอกวิธีเคล็ดลับในการทำร่องน้ำนะครับ ในที่นานะ เป็นที่นาแล้วจะหยอดข้าวโพดแบบไม่ต้องยกร่องนะครับ เราก็ทำร่องน้ำให้รอบอันรอบแปลงของเราเลยนะครับ เพื่อที่ว่าฝนตกมา น้ำจะได้ไม่ขัง หรือ มันก็จะมีขังบ้าง ตรงไหนที่มันเป็นแอ่งนะครับ ก็จะมีขัง แต่ก็จะขังน้อยกว่านะครับ แบบนี้ก็จะ ทำร่องไว้รอบไร่เลย ตรงไหนต่ำเราก็ ไปถอยหลังดึงมาเลยครับในแปลงให้มันมาลงในร่อง แล้วก็พอหยอดข้าวโพด พออายุได้ทำรุ่นแล้วก็เราก็ทำรุ่นให้ถึงร่องน้ำเลยนะครับ พอทำรุ่นเสร็จปุ๊บมันก็จะมีร่องอยู่ทุกร่อง น้ำก็จะไหลลงหัวไร่ท้ายไร่ได้นะครับ ขันแขนกลางออกเยอะๆนะครับ แล้วก็ขัน แขนข้าง ขึ้นให้หมดนะครับลูกหน้าขันลูกหน้าขึ้นให้หมดเลย อันนี้ฝนก็จะมาแล้วครับ ฝนตกแล้วไทย ลมแรง ก็ คงจะถ่ายได้ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับกลัวฝนมา ส่วนติดป่านู่นผมทำร่องใหญ่ไปเลยนะครับร่องใหญ่แบบ ที่ชักเป็นคันไปเลยทำเป็นร่องเหมืองเลยนะครับ ที่แรกว่าจะเอาแมคโครมาขุดก็มันต้องใช้ทุนสูงนะครับ ก็เลย ใช้รถไถดึงออกมาจนมันเป็นเหมืองได้นะครับ อันนี้ก็เลาะคันนาเหมือนกันครับ เลาะคันนาทุกอันก็จะถ่ายเป็นร่องหมดนะครับ ให้มันเป็นร่องน้ำเลาะคันนาทั้งหมด ลมแรงมากครับตอนนี้ ฝนก็กำลังจะมาครับผมก็ เร่งทำตั้งแต่เช้าแล้ว เพิ่งจะมีเวลาถ่ายคลิปช่วงเย็นฝนก่อนฝนมานี่เอง ท่านใดที่มีแปลงไร่แปลงนาที่น้ำท่วมก็สามารถทำแบบผมได้นะครับ ช่วยระบายน้ำได้ดีมากครับ นี่สังเกตได้ว่าตรงนั้นจะเป็นเหมืองนะผมขี่ลงไปในเหมืองเลยนะ นี่ไถลงด้านล่างครับ ผมไถขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เลยไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ที่แรกนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานาน เราก็ถอยหลังขึ้นมาชักให้ตรงนี้มันเป็นร่องลึกๆเลยนะครับร่องตรงที่ผันแซง ให้มันเป็นร่องลึกๆเลยไถดึงขึ้นมานะครับ พอเรา ได้พอสมควรแล้วเราก็ไถกลับมาให้ แนวล้อ รถไถทางขวามือในจอนะครับ ให้มันประมาณนี้แล้วเราก็ไถกลับมา ให้มันเป็นคัน ทีแรกมันรกอย่างกับป่าเสือเลยนะตรงนี้ ทีแรกจะเอาแมคโครมามันก็ไม่ไหวครับ ก็เลยเอารถไถค่อยๆทำเอาครับ ก็ต้องใช้เวลาหน่อย โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว จะพาไปชมตอนระบบให้น้ำตอนที่ฝนตกหนักๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามาชมเข้ามาติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม ฝนมาแล้ว